สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับ Destiny Girl อีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยมันยังเป็นช่วงฉลองครบรอบครึ่งปีอยู่นะครับ ก็ยังมีกิจกรรมให้เล่นอยู่เนาะทำให้การทำคลิปสุ่มเนี่ยมันเลย ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้อันนี้ก่อนละกัน ไอ้ตรงกิจกรรมมือปืนเนี่ย ครั้งที่แล้วผมไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูใช่ไหมเพราะว่า มันต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ครบก่อน ซึ่งจิ๊กซอว์ผมเนี่ยก็ ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดีงามมากนะ เนี่ยผมชอบไอ้ไตเกียวกับเซียวเกียวมากเลย ซึ่งกิจกรรมมือปืนเนี่ยพอเข้าไปแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่ง มันจะเป็นเหมือนให้เราเนี่ยเลือกพวกกล่องตรงนี้เห็นไหมทางด้านขวามือมันจะมีกล่องให้เรากดเลือก แล้วมันก็จะสุ่มของรางวัลมาให้ ซึ่งเราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าในแต่ละกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยการกดปุ่มที่รายการรางวัลตรงมุมซ้ายล่างนะ พอขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกเป็นรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ แบบว่าอันนี้อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งที่เราเลือกที่ผมเลือกเอาไว้นะครับผม อยู่ตรงกลางเห็นไหม แล้วพอเราสุ่มได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะเราก็สามารถเปลี่ยนตู้ได้นะครับ คือไอ้กล่องพวกนี้เหมือนมันจะอยู่ในตู้ตู้หนึ่งพอเราสุ่มเจอรางวัลที่หนึ่งเราก็จะสามารถ เปลี่ยนไปอีกตู้หนึ่งได้เพื่อ เลือกรางวัลที่หนึ่งใหม่ งงไหมผมก็งงเหมือนกัน งงกับที่ตัวเองอธิบายเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวลองเล่นๆดูแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ร้อยห้าสิบนะครับเหรียญก็คืออันเดียวกันกับที่ใช้ในการเปิดจิ๊กซอว์นั่นแหละ ก็ กดเลยแล้วกัน จะได้รางวัลที่หนึ่งเลยไหมนะ แต่รางวัลที่หนึ่งอันนี้ที่ผมเลือกเอาไว้เนี่ยมันเป็นเอ่อ ที่สุ่มเอ่อตัวธาตุแสงธาตุมืดนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าได้มาก็เดี๋ยวจะเอาไปสุ่ม ตู้ของมาซามูเนะนั่นแหละเออ จำชื่อไม่ได้ กำลังนึกชื่ออยู่ตะกี้เอ้านี่ไงได้เลยแล้วก็เราสามารถ กดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมด้านล่างสุดเนี่ยมันจะมีคำว่า ไปชั้นถัดไปเนี่ยอ่าเราก็กดแล้วก็ไปชั้นถัดไปได้เลยนะครับพอเราได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วทีนี้พอเรามาที่ชั้นถัดไปเนี่ยเราก็จะสามารถมาเลือกรางวัลที่หนึ่งได้นั่นเองนะ อ่ะผมก็เลือกเป็นที่เอาไว้สุ่มตัวละครแล้วกันเนาะแล้วเราก็จะสามารถเปิดไปได้อีกเรื่อยๆนะครับผม ผมสุ่มให้หมดหมดไปเลยแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมมือปืนนะ ถ้างงๆก็ต้องขออภัยหน่อยเพราะว่าผมเองก็ อธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์ด้วย เออใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีอันนี้ครับเป็นกิจกรรมการใช้สะสม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถได้เหรียญเอามาเปิดไอตัวของกิจกรรมมือปืนได้นะฮะ ซึ่งการใช้สะสมเนี่ยก็คือการใช้คริสตัลนั่นเองนะ พอถึงครบกำหนดเนี่ยก็จะได้เหรียญมานั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันนะ เพราะว่าวันนี้มันมีตู้ใหม่เข้ามา ไม่ใช่ไม่ไม่เรียกว่าตู้ใหม่เป็นตู้เพิ่มเรทที่ มันมันวนกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีใครบ้างเนาะ อ่ะ อันนี้ก็มาซามูเนะนะ ก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะสุ่มเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันตู้นี้เราไปดู ตู้อัตราอัพดีกว่า ตู้อัตราอัพรอบนี้มามีดาวินด้วยนะ เออ อย่างที่บอกไปแหละว่า ผมกลับมาเล่นเพราะว่าเห็นมี น้องคนนี้เข้ามาในเกมนี้ ผมก็เลยกลับมาเล่นเพื่อที่จะหาน้อง แล้วผมก็ได้มาแล้วนะ แต่จริงๆผมก็อยากได้เพิ่มเพื่อที่จะเอามาอัพดาวให้น้องนะครับผม เพราะว่าการอัพดาวถ้าอัพครบสามดาวแล้วก็หกดาวเนี่ย มันจะได้ชุดใหม่เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลย เออ แต่ว่า ผมก็อยากได้คนนี้เหมือนกันครับ ทาเกนากะฮัมเบ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้เธอคนนี้นะครับ แล้วผมก็อยากได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะมาสุ่มตู้นี้ด้วยนะ เออ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะ ผมกะว่ามันน่าจะการันตีได้ด้วยนะ เท่าที่ผมดูจากคริสตัลที่ผมมีอยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูที่ ตู้นี้ก่อนละกัน ตู้ทั่วไปนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีให้เลือกเอ่อตัวละครที่เพิ่มเรทออกนะ ผมก็เลือกไว้เป็นมินาโมโตะกับ หัวโตหรอวะ ผมผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เออ เรียกว่าหัวโตแล้วกัน เออ น้องหัวโตเนี่ย จริงๆน้องหัวโตผมก็ได้มาแล้วนะ แต่ถ้าผมได้นางมาอีกรอบนึงอ่ะ ผมจะสามารถอัพเป็นสามดาวให้นางได้นะครับ ก็เลยคิดว่าอยากได้นางมาเพื่อที่จะอัพสามดาวให้ทุกคนดูนะ จะได้มาดูชุดแบบดึงด่างกันนะ โอเค เอาเป็นว่าเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า พูดมาเยอะแล้ว มัลติแรกครับ ยังไม่ออกอะไร โอ้โห สีม่วงจัดเต็ม ไปที่มัลติที่สองครับ เมื่อกี้มันมีอยู่ทั้งหมดแปดสิบอัน แต่ว่าทองออกแล้วครับ อ๋อ เป็นโนบุนากะอีกแล้ว ก็โอเคอยู่นะ ไปมัลติที่สาม ไม่มีทองเลยว่ะ โอ้โห ต่อมัลติที่สี่เลยแล้วกัน ไม่มีอีกแล้ว ไอตัวที่เพิ่มเรทนี่มันจะไม่ออกมาเลยหรือไงกัน มาติดที่ห้าแล้วเนาะ จัดไป มาทองมา ต้องมาแล้ว โอ้โห มาตัวสุดท้ายเลย เอ้ย สวยโลน ต่อต่อ เอาให้หมดหมดไปเลยนะ เออ เฮ้ย ทองต่อเนื่อง รอบนี้มาสองด้วยครับ แล้วเป็นใครเอ่ย เฮ้ยมิเดี๋ยวนะ นางชื่ออะไรนะ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก มินาโมโตะ แม่มดบริสุทธิ์ไร้เดียงสา อืม เป็นธาตุไฟนะ เอามา มาอีก มาอีกรอบหนึ่งด้วยเหรอ โอเค เราสุ่มต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อนเลยอีกเท่าไหร่ อีกยี่สิบสามอันนะ ก็จัดไปเลยแล้วกัน ต่อ ต่อเลย ต่อเลย ขอได้ไหมไอ้ไตเกียวเซียวเกียวเนี่ยมันออกยากออกเย็นจังวะ มันต้องมีบ้างแหละนะ เฮ้ย มาแน่ ไตเกียวเซียวเกียวแน่ๆ ผมเชื่อมั่น สองตัวด้วย อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อูโก้ ไม่ ทำไมต้องเป็นอูโก้ล่ะ มา สามใบสุดท้าย ฟ้ามาเลยทีเดียวเชียว สอง โอ้ย เริ่มเจ็บคอ โอ้โห คนเดิม ลาบินุส อย่าบอกนะ อ่า ฟ้าล้วนเลยครับ สามตัว โอเค เอาเป็นว่าผมไปพาทุกคนดูสิ่งที่งามตากันก่อนแล้วกัน ก็คือการอัพขึ้นสามดาวของหัว หัวโต้ หัวโต สักอย่างแหละ เออ ผมอ่านภาษาแบบนี้ไม่ออกจริงๆว่ะ ภาษาไทยแท้ๆนะ กูยังอ่านไม่ออกเลย มา นี่ ก่อนอื่นเราให้ดูความดึงดังก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็อัพเลยนะ มันจะใช้เศษจากการที่เราเปิดได้ตัวละครซ้ำนั่นเองนะครับผม ก็กดอัพเลยนะ ทะลวง นี่ได้ชุดใหม่
やるべきことを決めておきましょう。私の仕事は私が責任を持って済ませるから。あんたは足を引っ張らないよう
นี่
頑張りなさい。
จริงๆนางเป็นตัวละครที่เก่งเหมือนกันนะครับ เป็นตัวฮิลมั้ง เออ เป็นตัวฮิลที่ฮิลหมู่ ฮิลแรงด้วยนะ คือแต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกว่านางเก่ง แต่พอลองเอามาใช้แล้วแม่งรู้ว่าเก่งก็เลยใช้เรื่อยๆนะครับ หวังว่าน้องจะช่วยตี้ผมได้มากกว่านี้นะ พออัพขึ้นสามดาวแล้วเนี่ย โอเคครับ เราก็มาสุ่มกันต่อเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มที่ตู้ของทาเกนากะฮัมเบนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เนาะ ซึ่งผมเนี่ยมี อ่า เป็นเหมือนตั๋วเอาไว้สุ่มอยู่ ยี่สิบ อันนะครับ ก็เหมือนสุ่มฟรีสองมัลตินั่นเองนะครับผม ก็มาจัดกันเลย มาดูกันว่าจะได้ฮัมเบหรือเปล่า หรือจะได้แค่ฮัมเพลงอย่างเดียว อะไรวะ ฮัมเบ ฮัมเพลงที่อะไรวะเนี่ย มัลติสองครับ แบบฟรีๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้โห เกลือล้วนๆ ผมจะใช้คริสตัลทั้งหมดเพื่อหานางนะ แล้วก็เออใช่ตรงนี้เนี่ยมันจะมี เอ่อ เวลาเราสุ่มครบตามที่กำหนดอะมันจะ มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ รับรางวัลแต้มต่อเนื่องครับ เออ ก็คือเหมือนกับว่าเราสุ่มครบตามที่กำหนดก็จะได้ของมาอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปขอรับของก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มต่อ นี่เราจะได้ตั๋วฟรีมาอีกแล้ว ผมเรียกตั๋วแล้วกันนะ มา มัลติที่สาม แบบฟรีๆเหมือนกัน ยังไม่ใช้คริสตัล ก็ยังเกลืออยู่ดีว่ะ อ่า มา เราใช้คริสตัลเลยนะ โอ้ย เจ็บคอจริงจังเนี่ย <laughs> ผมว่า เอาปกติดีกว่า แต่ว่าตอนนี้พูดปกติก็ยังเจ็บคอแล้วเนี่ย โอเค ต่อ ไม่มีทองเลยว่ะ ไม่จริงนะ นี่มันจะเกลือแบบ ต้องการันตีอย่างเดียวออกหรือไงวะ ผมไม่เชื่อหรอก มุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาตัวเดียวด้วย ใช่ฮัมเบหรือเปล่า เฮ้ย ใช่ เอ๊ะ ทำไมมัน อ๋อ นี่ไง
はじめまして、リーナ。
อ๋อ
私の名は
เกนากะฮัมเบ นักกลยุทธ์ขี้โรค
あなた様を。
เหรอ นาง นางเป็นคนขี้โรคเหรอ เราสุ่มให้มันการันตีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะได้เอาไปอัพเป็นหนึ่งดาวได้เนาะ เออ จัดไปเลย สุ่มให้หมดหมดไปเลย ไม่การันตีได้หรือเปล่า จะถึงแปดสิบโลป่ะ อ๋อ รอบต่อไปแล้วนี่หว่า อ่ะ จัดไปเลยแล้วกัน คริสตัลหมดแล้วด้วย อือหือ เกลือแดก โอเคครับ แต่ก็การันตีมานะ ส่วนรางวัล ได้รับรางวัลแต้มต่อเนื่อง เฮ้ย เหมือนมันจะได้ตั๋วฟรีมาอีกว่ะ มา เอาอีกสักมัลติหนึ่งนะ ก็เกลืออีกแล้วว่ะ ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร แล้วเรามาต่อที่อันนี้เลยแล้วกันครับ ดาเตะมาซามุเนะนะ แต่น่าจะ มีความเป็นไปได้น้อยมากเลยนะ ที่จะได้น้องมาเนี่ย แต่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ พูดอย่างนี้เนี่ยไม่น่าออกหรอก จริงๆแล้วกดเลยแล้วกัน นั่นไง อันนี้มัลติแรกนะ ไปมัลติที่สองเลย แล้วมันจะดูยังไงวะ ถ้าจะออกไม่ออกเนี่ย ผม ผมไม่เคยสุ่มได้มาก่อนเลยอะ โห มันต้องการันตีตั้งร้อยหกสิบมัลติเลยนะ ผมเพิ่งสุ่มได้แค่สามสิบมัลติเองอะ นี่เราก็มา รับไอกิจกรรมการใช้สะสมนะครับ ได้เหรียญมากี่ร้อยเหรียญวะเนี่ย เออ ใช่ใช่ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไป ในกิจกรรมมือปืนเนี่ย มันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนมาเล่นกันมากเลย ก็คือ ในทุกๆห้าชั้นเนี่ย มันจะมีของรางวัลที่พิเศษมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นแบบว่าของชั้นที่สิบอย่างเงี้ย มันจะมีสามารถเลือกตัวละครได้ด้วย เออ หรือว่าถ้าเป็นชั้นที่สิบห้าก็จะเป็น อันนี้นะครับ เป็น อ่า ที่เอาไว้สุ่ม อัตรา rate up แล้วก็ ที่เอาไว้สุ่มธาตุมืดกับธาตุแสงนะ ก็คือมันจะมีทุกๆห้าชั้นมันจะมีให้เลือกแบบนี้นะครับผม ก็มาเล่นกันได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมครบรอบครึ่งปีเนาะ เออ แล้วรู้สึกตัวละครที่ให้เลือกได้เนี่ย มันจะมีตัวละครที่แบบ เป็นตัวละครอัตรา rate up ก็มีนะ อย่างเช่นมีน้องดาวินอย่างเงี้ย คนนี้ผมจำชื่อไม่ได้เป็นสาวแว่น ผมก็กะว่าจะเลือกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ คนนี้เป็น ใครวะผมจำชื่อไม่ได้ ทาดาคัตสึป่าวะ ที่หน้าอกโตๆหน่อยอ่ะ เออ โตมากอ่ะ โตแบบใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่อ่ะ เออ พูด พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันใหญ่ เออ ส่วนกล่องอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากล่องอะไรเหมือนกัน ไม่ชัวร์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวที่เหลือผมไปนอกรอบเอาเอ้ย แต่ว่าผมมีไอ้นี่นี่หว่า เนี่ยมีสุ่มครบพันหนึ่งร้อยครั้ง เฮ้ย เอาอีกสักสี่สิบมอติไหมล่ะทุกคน มีแถม มีแถม ขอแถมซะหน่อย ถึงแม้ว่าจะรับสมัครไปครบแล้วก็ตามนะ ตัวที่นี่ หรือว่าผมจะเก็บไว้สุ่ม งั้นสามสิบมอติพอ เออ ให้ผมเก็บไว้สุ่มนอกรอบบ้าง ก็เกลืออยู่ดี เผลอๆไปสุ่มนอกรอบก็เกลือแบบนี้แหละ อ่า เฮ้ย ถอยสีทอง ขอได้ไหม ขอได้ไหม เป็นไอ้สองสาวนั่นได้ไหม ไม่ได้เหรอ ก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่า ตัวผมนั้นจะได้ไตเกียวกับเซียวเกียวเมื่อไหร่นะ หวังว่าจะมีวันนั้นนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย